โลละสี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้นะคะ ซื้อปูมาสามโล โลละสี่ร้อยแปดสิบ ตอนที่เลือกมาก็คือเลือกตัวเมียแล้วก็มีไข่นะคะ แต่พอเอาทิ้งไว้ แล้วก็กลับไปเอา
แหวกแหวก
สภาพกลับมาบ้านคือปูเละมากเนื้อเละมากนะคะ แล้วก็ไข่หาย งงมากจ้ะว่ากูไข่หายไปไหน
ซื้อที่ไหนมาคะ
ซื้อที่ตลาดใหม่อ่างศิลาค่ะ บอกเลยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่ดี ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อเนี่ยไปให้ที่บ้านเขาปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งเนี้ย มันเสียความรู้สึกรู้ไหมคะ เรียนท่าน
เนี่ยดูเนื้อ
นายกอ่างศิลานะคะ
ดูเนื้อเนี่ย
ดูเนื้อนะคะ เละมากเลย ไม่ไม่ไม่น่ารักเลยนะคะทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
ราคาก็แพง
ราคาแพงด้วยนะ โลนึงตั้งแบบเกือบห้าร้อยแล้วเราซื้ออ่ะพันกว่าบาทแล้วเนื้อเละมากเลย
โดนเนื้อเละมาก
ตอนที่เลือกอ่ะสด เพราะว่าเราเป็นคนอ่ะ กินปูอยู่แล้วชอบกินปูแล้วคือเราเลือกเป็นอยู่แล้ว แล้วจำได้ว่าตอนที่เลือกอ่ะมันมีไข่ แต่กลับมาไข่หายอาจจะตกระหว่างทางหรือเปล่า <laughs> งงมาก
โลละสี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้นะคะ ซื้อปูมาสามโล โลละสี่ร้อยแปดสิบ ตอนที่เลือกมาก็คือเลือกตัวเมียแล้วก็มีไข่นะคะ แต่พอเอาทิ้งไว้ แล้วก็กลับไปเอา
แหวกแหวก
สภาพกลับมาบ้านคือปูเละมากเนื้อเละมากนะคะ แล้วก็ไข่หาย งงมากจ้ะว่ากูไข่หายไปไหน
ซื้อที่ไหนมาคะ
ซื้อที่ตลาดใหม่อ่างศิลาค่ะ บอกเลยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่ดี ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อเนี่ยไปให้ที่บ้านเขาปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งเนี้ย มันเสียความรู้สึกรู้ไหมคะ เรียนท่าน
เนี่ยดูเนื้อ
นายกอ่างศิลานะคะ
ดูเนื้อเนี่ย
ดูเนื้อนะคะ เละมากเลย ไม่ไม่ไม่น่ารักเลยนะคะทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
ราคาก็แพง
ราคาแพงด้วยนะ โลนึงตั้งแบบเกือบห้าร้อยแล้วเราซื้ออ่ะพันกว่าบาทแล้วเนื้อเละมากเลย
โดนเนื้อเละมาก
ตอนที่เลือกอ่ะสด เพราะว่าเราเป็นคนอ่ะ กินปูอยู่แล้วชอบกินปูแล้วคือเราเลือกเป็นอยู่แล้ว แล้วจำได้ว่าตอนที่เลือกมันมีไข่ แต่กลับมาไข่หายอาจจะตกระหว่างทางหรือเปล่า <laughs> งงมาก